วันนี้ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานเปิดตัวของ Disney Pixar Elio นะคะเป็นแอนิเมชันเรื่องใหม่ล่าสุดจากทาง Pixar Studio ค่ะ
เข้าเรื่องเฌอปรางเลยเกี่ยวกับอวกาศ
ใช่ เกี่ยวกับอวกาศด้วยเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวนะคะ เราอาจจะไม่ได้เห็นมนุษย์ต่างดาวน้องอาจจะไปเป็นหนอนเด้งแบบนี้นะคะ <laughs> น้องชื่อกอร์ดอนค่ะเป็นตัวที่เป็นอ่าคู่หูกับน้องเอลิโอในในเรื่องนี้นะคะ
ได้เห็นตัวอย่างไปบ้างแล้วความน่ารักเป็นยังไงบ้าง
คิดว่าน่ารักมากๆเลย แล้วก็มีความตลกโปกฮามากเลย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวป่วนเลยล่ะค่ะคิดว่านะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าน้องเอลิโอนะคะ ที่เป็นตัวชื่อเรื่องเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าตัวเองอาจจะแปลกแยกกับเพื่อนคนอื่นมีความสนใจที่ไม่เหมือนคนอื่น ก็เลยส่งสัญญาณข้อความไปหานอกโลกนะคะว่าให้มารับเขาหน่อยเขาอยากแบบมีเพื่อนเขาอยากไปอวกาศอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเจอกับมิตรภาพใหม่ๆต่างสายพันธุ์นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่เราคาดหวังได้เลยว่าทาง Disney Pixar เนี่ยทำแอนิเมชันมาหลายเรื่องแล้วทุกใจรวมถึงมีประเด็นที่แบบว่าเราไม่คาดคิดว่าเขาจะใส่ประเด็นนี้เข้ามาในแอนิเมชันได้เขาก็ทำจนได้ เพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ทุกคนสนุกตลกแล้วก็อินไปกับเรื่องราวของเอลิโอแน่นอนค่ะ
เราเองก็อินด้วยก็อยากไปอวกาศเหมือนกัน
ใช่หนูก็คือเป็นคนที่ชื่นชอบอวกาศอยู่แล้ว ก็ดีใจมากๆที่วันนี้ได้มีโอกาสมาเปิดตัวแอนิเมชันที่เกี่ยวข้องกับอวกาศนะคะคิดว่าภาพมันจะต้องสวยมากแน่ๆกับทางที่พิกซ่าทำออกมาเขาบอกว่ามีเทคโนโลยีใหม่ด้วยที่ใช้ในเรื่องนี้เป็นครั้งแรกนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ที่เราเป็นแฟนคลับของพิกซ่า
อยู่แล้วค่ะดูมาตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่แบบ Incredible เอ่อถ้าสมัยใหม่แล้ว Inside Out อะไรอย่างนี้ แล้วก็ตัว Turning Red อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ล่าสุดเลยที่กำลังจะ on วันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้แล้วนะคะ ทั่วประเทศในโรงภาพยนตร์ก็อย่าลืมไปรับชมกันได้นะคะสนุกแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยเด็กๆก็ชอบอยู่แล้ว แต่ว่าคนวัยอื่นๆนะคะหนูก็คิดว่าน่าจะดูกันได้แล้วเราอาจจะรู้สึกอินไปกับเรื่องได้ง่ายมากเลยนี่ขนาด Inside Out ที่เป็นเรื่องของเด็กเรายังแบบเฮ้ยมีประเด็นน่าสนใจมากมายเกี่ยวกับอารมณ์ของเรานะคะเพราะฉะนั้นก็เรื่องนี้คาดหวังได้เลยค่ะว่าเอลิโออาจจะทำให้เรารู้สึกอยากผจญภัยความแปลกใหม่ของพิกซ่าที่มาทำเกี่ยวกับอวกาศด้วย ก็นี่แหละค่ะมารับชมแล้วก็เชียร์เจ้ากอร์ดอนกับเอลิโอกันไปด้วยกันนะคะ
ถ้าให้เฌอปรางส่งข้อความบอกนอกโลกได้ อยากส่งอะไรคะ
ส่งไปบอกว่ามาเยี่ยมเราหน่อยค่ะ อยากเจอเหมือนกัน แล้วก็ถ้าเป็นไปได้พาไปเที่ยวต่างดาวหน่อยได้ไหมอยากไปมากเลยอยากรู้ว่าเทคโนโลยีที่เขาแบบเดินทางข้ามดวงดาวมาเป็นยังไงกันค่ะ
ฝากหนังเรื่องนี้
ฝากภาพยนตร์ Disney Pixar Animation Elio เรื่องใหม่ล่าสุดจาก Disney เอ่อจาก Pixar Studio ไว้ด้วยนะคะ ก็ไปเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้ากอร์ดอนแล้วก็เอ่อน้องเอลิโอนะคะ ที่จะเป็นคู่หูผจญภัย เป็นเรื่องแปลกแหวกแนวที่ทาง Pixar ทำเกี่ยวกับอวกาศนะคะ แล้วก็รับประกันได้เลยว่ามีเรื่องที่คลิกกินใจ แล้วก็ทำให้ทุกคนอินไปกับทาง Pixar แล้วก็เอลิโอแน่นอน ดูได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ
ถามถึงซีรีส์หน่อย Nine Year เป็นยังไงบ้าง
ก็มีซีรีส์ on air อยู่ปัจจุบันนี้นะคะไงก็ฝากติดตามกันด้วยก็หาช่องทางในออนไลน์เพียบเลย แล้วก็ทางถ้าถ้าเรียกว่าดูสดเนอะพร้อมกันก็ทางช่องวันนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เชอได้ไปแสดง แต่เรื่องนี้เราก็แบบเอ้ยมาเปิดตัวได้ แล้วก็เดี๋ยวเราตามดูกัน
อันนี้ on สองตอนแล้วใช่ไหม
on ไปแล้วสองตอนค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยอาจจะหมั่นเขี้ยวหรือหมั่นไส้นับดาวกันบ้างหรืออาจจะเอ่อรู้สึกรำคาญน้องกันบ้างก็เป็นเดี๋ยวนะ เดี๋ยวน้องกำลังจะโตแล้วทุกคนฝากติดตามตอนสามตอนสี่น้องจะเป็นผู้เป็นคนมากกว่านี้
แสดงว่าแอบเช็ค feedback บ้างแล้วได้ดูไหม
เอ feedback อยู่เรื่อยๆค่ะใช่ก็ดีใจมากที่มีคนสนใจแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนจะไม่ค่อยใช่เชอเท่าไหร่ซึ่งใช่ค่ะเชอเชอไม่ไม่ค่อยเหมือนนับดาวเท่าไหร่ดีใจมากๆที่ทุกคนได้ได้เห็นในอีกรูปแบบหนึ่งในฐานะนับดาวนะคะ ที่เชอได้เป็นนักแสดงแสดงแล้วก็ถ่ายทอดตัวตนน้องออกไปค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
ตัวละครที่เราแบบแสดงออกมามันห่างกับชีวิตเราปกติมากถูกไหมมันต้องมีการปรับเปลี่ยนยังไงบ้างไหม
ค่ะ ก็มีการที่จะวิเคราะห์แล้วก็ปูเบื้องหลังเขาเรียกว่าปูหลังตัวละครว่าเติบโตมาอย่างไรมีปมอะไรในชีวิตบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอเป็นแบบนั้นเชอก็มีจุดที่ว่าเออแล้วน้องเป็นคนยังไงจะเป็นอะไรเป็นหลัก ซึ่งสำหรับเชอน้องเป็นศิลปินนะคะแล้วก็มีความรักอยากให้ทุกคนเอ็นดูรักและเอ็นดูเขามากๆรวมถึงเป็นคนที่หวังดีต่อคนรอบตัวสุดๆเลยเพราะฉะนั้นนับดาวอาจจะใช้ใจนำเป็นหลักอาจจะคิดไม่รอบคอบนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวน้องจะเรียนรู้และเติบโตนะคะทุกคนอยากให้ติดตามจนไปถึง อี พี สุดท้ายเลยว่าจริงๆแล้วเขาจะลงเอยกับกับคารันได้อย่างไรบ้างจากเพื่อนรักเราจะไปรักเพื่อนได้อย่างไรนะคะแล้วก็กลายเป็นคู่ชีวิตกันหรือเปล่ามาลองติดตามกันนะคะ
มันก็มีหลายฉากที่แฟนๆฮือฮาเนาะ
ว่า
ใน อี พี หนึ่งแบบฉากแบบ
ไว
ซีน้แบบ
นี่ค่ะ
มันแบบโตขึ้นจากปกติที่เราเคยดู
หนูโตขึ้นด้วยค่ะ <laughs> แล้วบทที่โตขึ้นด้วยแล้วก็เป็นเป็นเป็นอีกแนวหนึ่งที่เขาออกแบบไว้ให้ทุกคนอินแล้วก็เรื่องราวเนี่ยมันแต่ละตอนแต่ละปีเพราะฉะนั้นเขาจะคัดมาแค่ฉากที่แบบทำให้เรา impact รู้สึกมากๆอย่างในตอนที่สองเนี่ยจริงๆทุกคนอาจจะพูดว่าเอ้ยเหมือนรู้จักกับเคนเร็วจังเลยแต่เขาทำงานร่วมกันมาแล้วเจอกันมาหลายครั้งแล้วจริงๆกว่าจะแบบช่วงสิ้นปีที่เป็นเหมือนที่เหตุการณ์ในช่วงท้ายเรื่องนะคะก็จริงๆต้องเรียกได้ว่าอาจจะผ่านช่วงเวลามาระยะหนึ่งมากกว่าที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้ในช่วงของเรื่องของซีนอารมณ์แบบที่ต้องเข้ากันความเข้มข้นอย่างเงี้ยแบบกับพี่เอ็มเองเนี่ยแบบมีการปรึกษายังไงบ้าง
จริงๆในเรื่องของซีนอารมณ์ก็มีพี่บอยนะคะคอยกำกับแล้วก็คอยไกด์ให้อยู่แล้วว่าอยากไปแนวไหนอยากให้มันเข้มข้นขนาดไหนแล้วก็คุยกับเอมด้วยค่ะว่าว่าเป็นยังไงดีว่าแบบเราจะเล่นได้มากน้อยแค่ไหนหรือว่าเราจะทะเลาะกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็อย่างที่เห็นนะคะใน อี พี สอง ก็มีทะเลาะแตกหักกันไปแล้ว แล้วก็รอลุ้นกันใน อี พี ต่อไปว่าเขาจะดำเนินเรื่องกันอย่างไรเพราะแต่ละตอนแต่ละปีมันมันไปเร็วมาก ทุกคนต้องห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวเลยเพราะว่าเรื่องมันเข้มข้นมากไอหายไปหนึ่งเบรกอาจจะไม่รู้เรื่องแล้วอาตะกี้เกิดอะไรขึ้นหน้าอะไรอย่างเงี้ยเออขั้นแบบนั้นเลยทีเดียวนะคะนกนกนก
feedback ไหมว่าแบบแฟนๆเขาก็แบบฟินจิกหมอนเธอมากเลยสำหรับเคมีของคู่เรา
โอ้ย จริงเหรอคะดีใจมากขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ที่รู้สึกถึงเคมีของคู่คู่เชอกับเอมแล้วก็นับดาวพาลันนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เชอรู้สึกว่าเขา professional ในการทำงานมากในวันแรกที่เจอกัน แล้วก็เขาเป็นนักแสดงใหม่เขาเพิ่งแสดงเรื่องแรกแต่ว่ามีความแบบพร้อมที่จะกระโจนเข้าไปในบทบาทของพาลันสุดๆ
เรียกว่าเป็นใจได้เลย
ไม่เป็นเจดันเลยหรอกอาจจะไม่น่าจะเป็นหนูก็ดีใจที่ได้มาร่วมโปรเจกต์นี้เพราะโปรเจกต์นี้ใหญ่มาก แล้วก็พี่บอยลงมากำกับเองด้วย ก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมโปรเจกต์นี้ แล้วก็มีเคมีเข้ากันกับเอม ถ้าเคมีไม่เข้ากันกับเอมอาจจะไม่ได้อยู่ในเรื่องนี้ค่ะ ก็ดีใจมากๆที่ที่ได้มีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้ค่ะ เพราะมันบทยากด้วยอะบทแบบไหนที่คุณจะเล่นแบบเก้าตอนแต่ละตอนแต่ละปีอะมันไม่ได้หาง่ายๆ แล้วก็พี่บอยลงมากำกับเองอีกก็รู้สึกว่าเป็นการเรียนรู้ แล้วก็การทำงานที่ทำให้ฉันได้ก้าวกระโดดไปอีกหนึ่งขั้น แล้วก็ตัวละครที่เล่นก็ค่อนข้างจะไกลตัวมากๆนะคะ มากเลยแหละ
บอกว่ายากเพราะว่าตัวละครที่มันเติบโตไวด้วยมั้ยในแต่ละ
ใช่ค่ะ นอกจาก character ที่ต่างกับตัวเองแล้วที่ที่รู้สึกว่าเออถ้าหนูทำได้ก็แปลว่าเราก็เป็นนักแสดงคนหนึ่งได้แล้วจริงๆแหละอาจจะทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเออเชอมันเล่นอะไรก็ได้อย่างเงี้ยแล้วก็ความยากของมันอีกคือแต่ละตอนแต่ละปี เรายังคงเป็นนับดาวแต่เป็นนับดาวที่โตขึ้นในทุกตอนได้ยังไงบ้าง แล้วก็การเติบโตหรือเรื่องราวในแต่ละปีอ่ะมันเยอะมาก แล้วเราจะสื่อสารยังไงให้คนรู้ว่า เออมันผ่านมาแล้วเขาทำใจได้แล้วหรือเขาผ่านเหตุการณ์อะไรมา แต่ว่ายังมีแผลในเรื่องนั้นอยู่นะ แต่ก็สื่อออกมาแล้วมันก้าวข้ามได้แล้วนะ โอ้มันมีเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าเป็นบทที่ท้าทายมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆที่ที่ได้ที่ได้แสดงบทบาทนี้
อี พี ต่อไปมีอะไรให้เราติดตามได้ลุ้นกันบ้าง
มีมีที่สาม
spoil spoil เลย
ถ้าจะให้หนูพูดนะทุกคนได้ดู teaser teaser จะมีแค่ อี พี หนึ่ง อี พี สองนี่แหละค่ะ อี พี สาม สี่มีอีกเยอะที่ไม่ออกมา มากๆเลย คือเยอะมากจริงๆ หนูไม่รู้จะบอกว่าเยอะยังไง แต่มันเยอะมากค่ะทุกคน แล้วก็เดาไม่ได้เลยที่ทุกคนเดามาตอนนี้หนูพูดได้ว่าผิดหมด ที่เท่าที่ได้รับ feedback คิดว่าน่าจะผิดหมดนะคะ ทุกคน
spoil ว่ามัน
ไม่คาดคิดแน่นอน แล้วก็ทุกคนจะเข้าใจตัวละครมากขึ้น แล้วก็ตามคอยลุ้นคอยเชียร์กับตัวละครต่อไปเรื่อยๆแน่นอน
คนจะรักและเอ็นดูนับดาวมากขึ้น
หวังว่านะคะว่าจะรักเอ็นดูนับดาวมากขึ้นเพราะเขาก็อยากจะทำให้มันดีที่สุดในชีวิตเขาแหละนี่ก็ฝากติดตามนับดาวต่อไปในทุกๆตอนด้วยค่ะ
เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องสุดท้ายก่อนที่เราจะ
ถือว่าเป็นเรื่องทิ้งท้ายก่อนที่หนูจะหายหน้าหายตาไปพักหนึ่งแต่ว่าปีหน้าก็ยังมีผลงานให้คนได้รับชมนะคะ เดี๋ยวเราจะมีถ่ายทำอีกหนึ่งเรื่องด้วย ก็ฝากติดตามไม่ได้หายไปไหนแน่นอน แล้วก็ไม่ได้นานขนาดนั้น
เห็นบอกว่าเริ่มลงเรียนลงทะเบียนเรียนอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วแต่ตังค์แล้วค่ะยื่นวีซ่าแล้วด้วย
เป็นแนวไหนอะไรยังไง
เชอเรียนคณะบริหารค่ะเป็น เอ็ม บี เอ นะคะ แต่ว่าเอ่อไปเรียนที่ต่างประเทศค่ะ ก็โดยภาพรวมโดยทั่วไปแล้วก็โชคดีที่มีประสบการณ์การทำงานแล้วเขาก็โอเคมาพิจารณาในการเข้าไปเรียนที่เป็นหลักสูตร เอ็ม บี เอ
เรียกว่าจะต่อยอดการเปิดค่ายของเราไหมหรือว่า
จริงๆไม่ได้เปิดค่ายเปิดมาดูแลตัวเองเฉยๆเลยค่ะเป็นบริษัทล่าสุดที่เชอเชอดูแลนะคะ แล้วก็เป็นการดูแลตัวเองแล้วก็เรียนรู้ในระบบของการทำงานธุรกิจต่างๆอะไรเงี้ยรวมถึงต่อยอดตัวเองว่าอยากรู้เหมือนกันว่าตัวเองอยากจะทำอะไรตอนนี้ยังหาไม่เจอรวมถึงเป็น gap year ถือว่าเป็น gap year จากการทำงานหลายๆปีที่ผ่านมา และเชอก็ไม่เคยไปอยู่ต่างประเทศในในหลักหลักมากกว่าหนึ่งเดือนขึ้นไปเลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอ่ะถึงเวลาแล้วก่อนจะสามสิบเราไปทำสักหน่อยดีกว่า
ต้องเตรียมตัวเยอะขนาดไหนอะพอต้องไปใช้ชีวิตยาวๆต่างประเทศ
ก็เตรียมเรื่องเอ่อที่พักที่อยู่เอกสารเยอะกว่าที่หนูคิดมากๆเลยค่ะทุกคนเอกสารในการเตรียมการหลายๆอย่างมันมันเยอะมากๆ แล้วก็ยังเป็นอะไรใหม่ ๆ แล้วก็ตื่นเต้นอยู่เสมอเลยว่ามีประสบการณ์ใหม่ๆให้เชอได้เรียนอยู่เรียนรู้อยู่ในทุกวันเลยค่ะครั้งนี้ก็เหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเราไปเนี่ยเราน่าจะได้เพื่อนต่างชาติเยอะเพราะคนส่วนใหญ่ที่ที่ไปเรียนก็มาจากหลากหลายประเทศด้วยค่ะ
แต่ว่าค่าย
ของน้องเชอไปคนเดียวหรือว่ามีแก๊งด้วย
ไปคนเดียวค่ะ แต่ว่ามีมีมีน้องๆ member รุ่นหนึ่งที่อยู่ที่นู่นอยู่แล้ว ก็อย่างมิโอริหรือว่าอย่างกิซิรินาซังอะไรเงี้ยที่เรารู้จักอะไรก็มีเขาก็อยู่นู่นอยู่แล้ว เราก็ไม่ไม่หายหายเชือนไปมาไหน
แต่ค่ายที่ตั้งใจเปิดนี่คือไม่ได้คิดจะแบบมีศิลปินเพิ่มเติมดูแล
ตอนนี้ยังไม่คิดว่าจะมีศิลปินเพิ่มเติม แล้วก็เป็นการเรียนรู้รวมถึงดูแลตัวเองเป็นหลักค่ะซึ่งซึ่งเป็นเป็นโหมดที่หนูแบบโอ้ได้ได้เรียนรู้เยอะมากรวมถึงได้ได้เห็นว่าอ๋อจริงๆการเปิดบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยมันมันมีหลากหลายปัจจัย แล้วก็หลากหลายสิ่งที่เราต้องเตรียมตัว แล้วก็ในการดูแล รวมถึงการทำงานของคนต่างๆด้วยว่ามันมีเรื่องอะไรที่เราต้องรับผิดชอบต้องดูแลต้องตัดสินใจบ้างเป็นการเรียนรู้ตอนที่หนูอาจจะทำอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่านี้
แล้วก็หลังจากนี้บอสจะไม่อยู่แล้วทำยังไงบริษัทใครดูแลเป็นหลัก
ก็จริงๆไม่ได้มีอะไรเป็นหลักขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ตัวเชอก็ยังรับงานได้ถึงแม้จะอยู่ต่างประเทศค่ะ เรายังทำงานออนไลน์ได้ค่ะ
ถามถึงเรื่องที่จะออกจากค่ายไม่ได้เป็น
ค่ะ
เอ็ม บี แล้วเนาะ
ไม่ได้เป็นผู้จัดการวงแล้วค่ะ
ตอนนี้เป็น member เป็นยังไงบ้างเราวางรากฐานไว้ให้น้องยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆ หนู train น้องมาปีกว่าๆแล้วค่ะ ในการที่จะรับมือกับเขาเรียกว่าการทำงานต่อไปในอนาคตกับผู้ใหญ่กับ staff นะคะ แล้วก็กับ member กันเอง จริงๆน้อง generation ที่สามของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เนี่ยก็เหมือน ลูกเชอแหละ แทบจะเลี้ยงกันมาตั้งแต่วันแรกที่ออดิชั่นเข้ามา แล้วก็ train น้องๆ ในการที่จะทำงานต่อไปโดยที่เชอไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยได้ ซึ่งน้องเก่งมากค่ะ แล้วก็น้องพิสูจน์ตัวเองมาเยอะมากรวมถึง รับงานจากเชอไปได้หลากหลาย และอาจจะเก่งกว่าเชอด้วย เชอคิดว่าตอนนี้เขาก็รับมือกับหลายอย่างมากๆภายในนะคะ แล้วก็ ผลงานต่างๆที่ออกมาค่อนข้างดี แล้วก็ได้รับ feedback ที่ดีมากๆจากจากแฟนๆก็ดีใจมากๆ แล้วก็อยากให้น้องสามารถพา บี เอ็น เค ต่อไปในดำเนินต่อไปในรูปแบบที่เขาต้องการได้ แล้วก็มีคนรักแล้วก็สนับสนุนเขาต่อไปเรื่อยๆค่ะ
การที่กว่าจะมาเป็นป๊อปเปอร์นี่กว่าเราจะครองได้มันแบบผ่านขั้นตอนยากง่ายขนาดไหน
ก็จริงๆเขาอยู่ในแก๊งกัปตันอยู่แล้วนะคะ จริงๆก็จะมีน้องที่เป็นคนหลักๆในการที่จะดูแล member กันภายในเองอยู่แล้ว แล้วก็ป๊อปเปอร์ก็ค่อยๆดูมาว่าใครเหมาะใครพอจะเป็นคนประสานงานกับทั้งผู้ใหญ่กับเด็กได้กับเด็กกันเองได้ด้วยอีกก็นี่แหละค่ะมาลงตัวที่ป๊อปเปอร์รวมถึงน้องก็มีความต้องการที่จะเติบโตในเส้นทางใหม่ๆในตัวเองด้วยก็นั่นแหละเหมาะสมที่จะขึ้นมาดูแลตรงนี้รวมถึงมีภูที่เป็นกัปตันวงอยู่แล้วที่รับหน้าที่กัปตันวงมาสักพักก่อนหน้านี้ก็พอจะเข้าใจว่ามันจะต้องทำอะไรอย่างไรแล้วเขาก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันด้วยเพราะฉะนั้นก็จะประสานงานกันค่อนข้างดี
แปลว่าเราก็ปล่อยมือได้อย่างวางใจ
วางใจมากๆจริงๆอันนี้ก็บอกว่าวางใจมากๆจริงๆแล้วก็เชื่อว่าน้องจะเติบโตกันได้ต่อไปเรื่อยๆและอีกอันหนึ่งที่มั่นใจคือน้องเก่งกันมากค่ะน้องมี talent มากๆน้องมีเอ่อ passion แล้วก็ gen ใหม่ๆที่เข้ามาตอนนี้ถึง gen ที่หกแล้วก็ยังคงมีใจรักในการที่จะเป็นไอดอลแล้วก็พร้อมที่จะเติบโตใน บี เอ็น เค ได้อย่างสุดๆเลยเพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบเอ่อระบบในในรูปแบบนี้ที่ได้เจอกันบ่อยๆได้เจอกันอยู่เรื่อยๆได้เห็นการเติบโตของน้องๆตั้งแต่วันแรกที่เขาก้าวเข้ามาในการเป็นศิลปินไอดอลแบบนี้นะคะแล้วก็จนถึงวันที่เขาเติบโตเก่งมากขึ้น shining มากขึ้นร้องเต้นเต้นอย่างเก่งมากขึ้นเป็นพิธีกรได้ด้วยเนี่ยก็ฝากติดตามน้องๆกันต่อไปทุกคนจะได้เห็นพัฒนาการและการเติบโตของพวกเขาแน่นอนค่ะ
พอน้องมาเป็นชิ้นเป็นหนึ่งคนแล้วมีแอบมาปรึกษาอะไรเราเป็นพิเศษไหม
ก็ ยังคงไลน์มาถามว่าพี่เชออันนี้ยังไงนะอยู่บ้างค่ะซึ่งเชอก็ยังพอมีข้อมูลที่จะส่งต่อให้เขาแล้วก็บอกว่าเออแนะนำต่อได้ว่าเออแบบนี้อันนี้ติดต่อคนนี้นะอันนี้ติดต่อคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยบอกอยู่เรื่อยๆค่ะ
เชื่อใจหายเขาออกมาจริงๆแล้วอ่ะ
ก็เรียกว่าค่อยๆถอยตัวเองมาตั้งนานแล้วนะคะค่อยๆส่งมอบหน้าที่ต่างๆให้น้องอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นไม่ค่อยใจหายเท่าไหร่แล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจมากที่จะวางมือให้กับน้องๆต่อไปแล้วก็ยังมีทีมงานหลังบ้านที่เขาทำงานกับน้องๆกับหนูมาตั้งแต่แรกๆแล้วก็ยังคงอยู่ช่วย support น้องๆอยู่เสมอเพราะฉะนั้นก็วางใจได้ในส่วนนี้ด้วย
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะฝากเอเลียวด้วยนะคะสิบเก้ามิถุนายนนี้ค่ะ